สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจสุนทรนครสวรรค์ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสองและทาง YouTube รถบรรทุกมือสองสุนทรนครสวรรค์ครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่ครับเป็นรถบรรทุก 6 ล้อดั้มเกษตร ยี่ห้อ ISUZU NKR 110 แรงม้าครับ รหัสคัสซี NKR 58 LU5M รหัสเครื่องยนต์ 4BE1 110 แรงฝาดำครับ รถจดทะเบียนปี 2536 รถห้างแท้ครับ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ครับ รุ่นนี้มีพวงมาลัย power ครับ ภายในอุปกรณ์ครบ กระบะบรรทุกดั้มเกษตรช่วงยาว 4 เมตร 20 รถขับใช้งานปกติเอกสารเล่มทะเบียนพร้อม หากเพื่อนๆกำลังมองหารถบรรทุก 6 ล้อดั้มเกษตรไว้ใช้งาน คันนี้ขายในราคา 245,000 บาท 245,000 บาท หรือโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 0848211158 0848211158 หรือนัดหมายดูรถได้ที่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ครับ